มาดูผลงานใส่เบ็ดราวของเราวันนี้นะครับผม เนื่องจากวันนี้พายุเข้านะครับ ฝนตกตั้งแต่ตี 3ยังไม่หยุดนะครับผม เดี๋ยวมาดูผลงานครับ วันฝนตกนะครับ วันพายุเข้าว่าจะได้กี่ตัวครับ นี่ครับ ดูครับ ไปแล้วครับ ไปแล้ว ได้ครับ สี่ตัววันนี้ครับ ปลาช่อนสวยๆเลยนะครับผม นี่ครับ เนื่องจากช่วงนี้มีแต่คลิปใส่เบ็ดให้ชมนะครับ เนื่องจากยังไม่ค่อยมีเวลาว่างถ่ายคลิปอื่นนะครับผม ยังไงก็ต้องขอบคุณครับที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมนะครับผม เดี๋ยวรอดูคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม